สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวายแลบสิบสามครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับเกี่ยวกับการให้ปุ๋ยมะละกอนะครับ การดูแลรักษามะละกอแล้วก็การเก็บสายพันธุ์มะละกอนะครับส่วนสายพันธุ์มะละกอข้างหน้าของเพื่อนๆนะครับเป็นสายพันธุ์กลางดงแต่ทุกๆสายพันธุ์นะครับมันจะมียีนเด่นนะครับสำหรับยีนเด่นนะครับก็จะเป็น ยีนที่เวลาเรารดน้ำใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยไปเสร็จแล้วก็ยัง ยังสามารถที่จะตอบสนองต่อปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้ดีที่ดีกว่าปุ๋ยเคมีนะครับในส่วนนี้ เพื่อนๆต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆสายพันธุ์ใหม่ๆไม่ได้เกิดจากที่เราเข้าห้องแลบพอเลี้ยงเนื้อเยื่อหรือ เกี่ยวกับการทำพวก จี เอ็ม โอ นะครับเป็นการเก็บสายพันธุ์เด่นโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็การดูแลรักษาส่วนมะละกอข้างหน้านะครับถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์ที่เพื่อนๆหายากที่เอามาจากเมืองนอกเลยเอาเมล็ดพันธุ์มานะครับอาจจะไปกินมะละกอซื้อเมืองนอกมาแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์มาจากเมืองนอกแต่ถ้าเกิดว่าสายพันธุ์ของเพื่อนๆนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เป็นตัวเมีย เป็นตัวเมียลูกออกโป่งๆนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เป็นต้นกระเทยที่เป็นทรงอีลองกาต้าที่เป็นทรงสวยๆรูปทรงกระบอกนะครับ ข้อเสียของมะละกอตัวเมียนะครับบอกข้อเสียก่อนนะครับก็คือข้างในมันจะโป่งแล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บเม็ดได้แต่ ถ้าเกิดขึ้นปีที่สองนะครับขึ้นปีที่สอง หรือมีการแกล้งพืชโดยการเจาะที่แนะนำไปนะครับมีการเจาะพืชจะมีลักษณะที่เหมือนกับใกล้ตายเสร็จปุ๊บแล้วก็เขาจะเริ่มผลิตเม็ดออกมานะครับแต่เม็ดที่ออกมา จะไม่เป็นเม็ดที่ เป็นสี สีดำทั้งหมดในลูกนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะมาแชร์กับเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะลองมาผายกับเพื่อนๆดูเลย ในส่วนนี้นะครับถ้าเป็นมะละกอตัว รูปทรงที่มันเป็นตัวเมียอย่างนี้นะครับที่มันเป็นโป่งๆอย่างเงี้ย ถ้าเอาไปกินนะครับโดยไม่เอาไปขายนะครับจะมีความหวานมากกว่ามะละกอต้นกระเทยนะครับส่วนตัวผู้ก็จะเป็น เป็นดอกแล้วก็ไม่ค่อยออกมากนะครับเป็นแหลมๆเป็นแบบ ติดไม่ดกแต่สามารถต้นนี้นะครับที่เราเก็บยีนเด่นนะครับก็จะดกขึ้นมาเลย ส่วนการดูแลรักษานะครับก็จะให้ปุ๋ยขี้วัวหรือพวกปุ๋ยขี้แพะปุ๋ยขี้ควายนะครับในตระกูลนี้ พวกขี้หมูขี้ไก่ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับผมจะใส่ในตระกูลนี้ เดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่า มันอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณที่ รูปทรงพุ่มของเขานะครับ รกเกินไปนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเด็ดออกเลย เด็ดออกให้เหลือพวกก้านเนี้ยแล้วพอเดี๋ยวพอก้านเขา ก้านเขาเริ่มที่จะออกมาอย่างนี้เราก็ ค่อยมาตกแต่งดูแลรักษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยที่ชี้ออกมาที่ไม่สวยเนี่ยเราเอาออกเลยครับ ต้นหนึ่งไว้อยู่ประมาณสักสิบใบนะครับกำลังดี แต่ที่สำคัญคือการรดน้ำใส่ปุ๋ยเดี๋ยวจะมาบอกท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆก่อนนะครับเผื่อไปเจอสายพันธุ์เมืองนอกที่ ไปเที่ยวเมืองนอกไปเจอสายพันธุ์ที่ เราเก็บมาเสร็จปุ๊บเรามาเพาะแล้วมันเป็นรูปทรงโป่งๆนะครับอันนี้ครับเป็นอย่างนี้นะครับ จะพายไปกับเพื่อนๆดู เนี่ย ส่วนมากนะครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมก็ถ้าไม่รับประทานหรือมีไก่มีอะไรก็ เอามาขยำนะครับ ขยำขยำขยำลงเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยไว้เป็นปุ๋ยนะครับ ให้กับต้นไม้ส่วนไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวก ฮอร์โมนเร่งนะครับแล้วก็ช่วยแล้วก็เพิ่มความหวานนะครับ นี่นะครับที่ เมล็ดพันธุ์ของเก่านะครับที่เก็บไปนะครับก็จะประมาณนี้ มันจะมีทั้งเม็ดฝ่อนะครับเพื่อนๆมีทั้งเป็นเม็ดฝ่อแล้วก็เป็นเม็ดใหญ่นะครับส่วนเป็นเม็ดใหญ่ก็จะเป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆเป็นออกสีขาวแล้วก็สีดำให้เพื่อนๆเก็บเฉพาะสีดำนะครับ เน้นย้ำว่าถ้าเกิดว่าไปเอาสายพันธุ์ที่หายากมาแล้วอยากได้เมล็ดพันธุ์ที่เป็นต้นกระเทยอีลองกาต้ารูปทรงกระบอกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับลอง ลองดูนะครับในการเจาะเจาะต้นเสร็จปุ๊บแกล้งให้พืช มีการใกล้ตายเขาก็จะผลิตออกมาเพื่อเป็นการ ให้สายพันธุ์ของเขาไม่ดับสูญนะครับ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มา หาเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ของตัวเนี้ยมันจะมีนะครับแต่ไม่ทุกลูกนะครับเป็นบางลูก แต่ว่ามันก็ดีกว่าที่ว่าเราอยากได้สายพันธุ์ที่เราไปไกลแล้วไม่รู้วิธีเลยเผื่อฟุกนะครับต้องใช้คำว่าเผื่อฟุกมันจะไม่มีทุกอันนะครับมันจะมีเป็นบางอันอย่างตัวนี้ที่ผ่านะครับ ตัวนี้ที่ผ่านี่ก็ไม่มีนะครับ แต่ลูกที่มีก็มีนะครับลูกลูกที่มีเนี่ย เขาก็จะมีเป็นเมล็ดเล็กๆแล้วก็เป็นเมล็ดขาวแล้วก็เป็นเมล็ดที่มีดำมั่งแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะน้อย ก็เราก็ปลูกทิ้งไว้ครับเผื่อมันมีนะครับในตัวนั้นถ้าตัวไหนไม่มีเราก็มาขยำอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงอะไรก็จะขยำอย่างนี้ เนี่ย ยีนที่เราเก็บถ้าเป็นยีนเด่นนะครับเราลดน้ำใส่ปุ๋ยที่ธรรมดาที่เขากินดินกินอะไรของเราธรรมดานะครับในตัวเนี้ยก็จะยังดกอยู่นะครับให้เพื่อนๆเก็บพวกยีนเด่นนะครับ แล้วก็ การลดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ การลดน้ำผมใส่ปุ๋ยของผมก็ผมใช้ขี้วัวหมักนะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้ ส่วนนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ถามผมอยู่ในคลิปนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับผมใช้น้ำขี้วัวหมักผสมรำนะครับ ส่วน อัตราส่วนเท่าไหร่ ผมเน้นสีนะครับ เน้นสีที่เป็นสีเข้มๆเหมือนสีโอเลี้ยงนะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณสักสามร้อยมิลลิลิตรนะครับ สามร้อยมิลลิลิตรหรือเพื่อนๆไม่มีที่ตวงมีตาชั่งก็ชั่งเลยครับสามขีดครับ ต่อน้ำประมาณสิบลิตรถังนี้นะครับ สำหรับรดน้ำพืชผักที่ พืชผักที่ค่อนข้างที่จะ พืชผักที่ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนนะครับให้ใช้ประมาณหนึ่งขวดกระทิงแดงต่อน้ำประมาณหนึ่งถังสิบลิตร ที่ผมแชร์ลงไปนะครับ ในตัวเนี้ยเพราะว่าในถังเราพวกรดน้ำพวกอ่อนๆอะไรพวกนี้พวกไม่ว่าจะเป็นผักสลัดผักบุ้งผักอะไรเนี่ยต้นอ่อนๆเนี่ย ก็ลดปริมาณลงมาอีกนะครับค่อยๆใส่จากน้อยไปหามากกันพืชที่เขาตายนะครับเพื่อนๆส่วน พืชพวกเป็นพืชสวนหรือ เป็นพวกมะละกอพวกพริกพวกอะไรเนี่ยครับหลังจากออกลูกนะครับก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ รดน้ำนะครับใส่ปุ๋ยนะครับอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆใส่อยู่ประมาณสักสองครั้งถึงสามครั้งได้เลยนะครับในสูตรนี้ที่ผมทำเพราะในการหมักนะครับในการหมักขี้วัวอย่างเงี้ยผมจะทิ้งไว้ในการหมักอยู่ประมาณสักสิบห้าวัน ให้ก๊าซแอมโมเนียก๊าซไข่เน่าก๊าซมีเทนต่างๆนะครับออกก่อนระเหยออกก่อนเลยนะครับเปิดฝาไว้ก็ได้ ให้ระเหยออกเลย หลังจากระเหยออกแล้วปุ๊บมันจะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเวลาเราไปรดต้นไม้ต้นไม้ก็จะได้กินเต็มที่เป็นพวก จานด่วนเหมือนอาหารจานด่วนนะครับในตัวนี้แล้วก็ดูแลรักษาง่ายลดง่ายนะครับในตัวนี้แต่ที่สำคัญก็ต้องดูดินเราด้วยนะครับว่าหลังจากที่ว่าเราใส่เสร็จปุ๊บกาก กากที่เราหมักเนี่ยเรามาโปะโคนต้นไม้ได้นะครับโปะเยอะๆได้เลยเพราะว่าน้ำหมักของเขาออกแล้ว หลังจากสิบห้าวันก็มาโปะได้ ส่วนการใส่นะครับผมก็ไม่ได้ ก็สามารถเติมใส่ได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าสังเกตดูครับจะมีน้ำแค่ครึ่งนึง แล้วเหลืออีกครึ่งนึงนะครับผมก็จะเอาตัวนี้มาใส่ เป็นการผสมโดยตรงเลยเป็นการผสมแบบง่ายๆนะครับเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วสีที่หลังจากผสมแล้วนะครับ <coughs> สีจากที่ผสมแล้วก็จะโดยประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นจางๆนะครับเป็นจางๆ จะค่อนข้างที่จะพอดีนะครับรดน้ำ เดี๋ยวเพื่อนๆดูดินผมนะครับดูดินที่หลังจากที่ว่าเรารดน้ำรดอะไรไปเสร็จนะครับ ถ้า เราใส่ดินใหม่ๆนะครับลดลงไปก็จะหวบหายลงไปเลย แล้วก็จะค่อยๆทยอยซึมลงไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เอามาไว้ทำไม ตัวนี้ผมเอาไว้เพื่อ คล้ายๆเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ให้เขาค่อยๆหยดลงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะค่อยๆหยดซึมลงไปเรื่อยๆจะไม่ออกเร็วส่วนตัวนี้ก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับ เนี่ยที่เขาออกไปด้านข้างตัวเนี้ย ก็จะเริ่มแห้งแล้ว ขนาดนี้นะครับถือว่าเป็นดินที่ร่วนซุยพอดีนะครับหนึ่งก็คือไม่ขังนานจนเกินไป ลองสักประมาณถ้าเกิดว่าดินเราลดลงไปเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้านาทีน้ำยังไม่ลงอยู่เนี่ยแสดงว่าหน้าดินมันแข็ง แล้วก็ดินเริ่มเกิดความทึบพอเกิดความทึบเสร็จปุ๊บก็ลงไปหารากยาก แล้วก็พวกอากาศพวกอะไรพวกเนี้ย พืชไม่สามารถที่จะออกมา หากินได้อย่างพวกรากรากฝอยพวกนี้ เขาจะออกมาหากินยากลำบากนะครับแล้วก็ส่วนรากฝอยเนี่ยเขาก็พึ่งพวกไนโตรเจนนะครับอากาศทั่วไปเลย เนี่ยถ้าเพื่อนๆลงดูนะครับ นี่ก็เริ่มแห้งแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ที่ผมแชร์ลงไปเนี่ย ก็ จะค่อยๆซึมลงไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เกือบๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเกือบๆถึงจะเริ่มหมดนะครับเขาก็จะเริ่มแห้งไปเรื่อยแห้งลงไปเรื่อยแต่ว่าเพื่อนๆต้องกบก้นมันหน่อยนะครับกบก้นมันสักประมาณ ข้อมือหนึ่งกดลึกลงไปนะครับให้เขา สามารถที่จะซึมลงยากแล้วก็เป็นระบบ ระบบน้ำหยดลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นนี้ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรพึ่งง่ายๆเหมาะสำหรับการปลูกไว้รับประทานในบ้านนะครับในสูตรนี้เพราะว่ามันประหยัดแล้วก็ง่ายนะครับท่านเพื่อนสังเกตดูที่ติดคอเนี่ยยังติดอยู่เลยนะครับ ยังติดอยู่เลย ไปเรื่อยๆเลย สำหรับผมไหวแลบสิบสามนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกพืชปลูกผักปลูกมะละกอก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมทักทายพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ